ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ตกหลุมและก็เวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องสูงต้องยากลำบากเพียงใด กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไปจนถึงนาทีที่ฝัน เมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ลองให้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในเมื่อวานก็ต้องเสียเธอความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องการหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินลดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา